สำนักหลิงเจี้ยนขอท้าประลองกับศิษย์ที่อยู่ต่ำกว่าระดับการตรัสรู้ ศิษย์ทั้งหมดที่อยู่ระหว่างการฝึกพลังขั้นก่อเกิดของสำนักซวนเจี้ยน พวกข้ารออยู่ที่นี่มาครึ่งชั่วยามแล้วนะ จนถึงตอนนี้สำนักซวนเจี้ยนก็ยังไม่มีใครสักคนออกมาเลย หรือว่าหลายปีมานี้สำนักซวนเจี้ยนไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เรียนรู้แต่จำศีลอย่างนั้นเหรอ <laughs> สำนักหลิงเจี้ยน ผู้อาวุโสสร้างกวน แบบนี้เกินไปแล้วนะ น่าเสียดายที่ศิษย์พี่ลั่วซานเชียนกับเพ่ยหยวนเฟิงสองคนนี้ได้บรรลุการตรัสรู้ ไม่สามารถเข้าร่วมการท้าประลองได้ ไม่งั้นคงจะไม่ยอมให้พวกเขาอยู่ที่นี่ครึ่งชั่วยามหรอก เจ้าสำนัก สำนักหลิงเจี้ยนนับวันยิ่งไม่ทำตามคำสั่งมากขึ้นเรื่อยๆ นี่มันขัดขวางสำนักของเราเสียชื่อเสียงจริงๆ ถูกต้อง ผู้อาวุโสสร้างกวนของสำนักหลิงเจี้ยนช่างฉลาดซะจริง ให้ข้าจัดการพวกเขาออกไปดีหรือไม่ ไม่ต้อง ผู้อาวุโสสร้างกวนน่าจะยังโกรธเรื่องในตอนนั้นอยู่ ไปอู่เฉิง เจ้าสำนักซวนเจี้ยน แต่สุดท้ายแล้ว ยังไงสำนักซวนเจี้ยนก็ไม่มีคนที่มีความสามารถอยู่ดี <laughs> ฮ่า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 หลายปีมานี้ถูกคนอื่นรังแกมาโดยตลอด น้ำเสียงแบบนี้ใครก็รับไม่ไหว แต่ว่าความสามารถไม่สู้คนอื่นมันก็เป็นเรื่องจริง บังคับไล่พวกเขาออกไปมีแต่จะทำให้เราขายหน้า ถ้าสำนักซวนเจี้ยน มีคนรุ่นหลังสักคนสองคนก็คงไม่เห็นจะต้องขนาดนี้ จับตามองการเปลี่ยนแปลงไปก่อน หวังว่าจะเป็นการกระตุ้นความทะเยอทะยานของเหล่าศิษย์ผู้คนที่นี่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร เฉินฉางโจวจากสำนักหลิงเจี้ยน เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในสำนักหลิงเจี้ยนของเราในวันนี้ ระดับการฝึกขั้นก่อเกิดระดับแปด ช่วยชี้แนะด้วย ไม่พูด ถ้าแม้แต่คนอ่อนแอก็ไม่มีใครกล้าท้าประลอง ข้าจะถือว่าลูกศิษย์สำนักซวนเจี้ยนล้วนขี้ขลาด บัดซบ คนดีถูกฆ่าได้แต่ไม่ยอมถูกย้ำ ข้าจัดการเอง ชุบ จุง <laughs> หวงต้าเผิงจากสำนักซวนเจี้ยนโปรดชี้แนะด้วย ข้า <laughs> จุง เออ อ๋อ เนนั่นเขา เฉินฉางโจวผู้นี้มีพลังกระบี่ของตระกูลธาตุโลหะ แข็งแกร่งมาก ฝึกฝนพลังกระบี่จากธาตุโลหะได้เพียงนี้เลยเหรอ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนัก พลังมากขนาดนี้เขาจะเป็นคนที่อ่อนที่สุดในห้าคนของสำนักหลิงเจี้ยนได้ยังไง ต่อไปถึงตาข้าแล้ว เฮยเย่าจากสำนักหลิงเจี้ยน ขอความกรุณาจากคนสำนักซวนเจี้ยนทุกท่านช่วยชี้แนะด้วย แต่ว่า ข้ารู้ว่าพวกเจ้าเห็นความสามารถของศิษย์น้องฉางโจวแล้ว เกรงว่าคงไม่มีใครกล้าสู้อีกแล้ว ข้าก็จะเรียกชื่อแทนแล้วกัน จางหยวนอยู่หรือไม่ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นผู้กล้าที่เข้ามาเป็นศิษย์รุ่นใหม่ของสำนักซวนเจี้ยน โปรดออกมาสั่งสอนข้าเถอะ ไม่ต้องตะโกนแล้ว จางหยวนถูกคนลงโทษตั้งนานแล้ว ถูกลงโทษน่าสนุกดีนี่ แล้วใครเป็นคนทำล่ะ เหมือนศิษย์พี่ฉูยวนจะไม่อยู่ อยู่ก็ไม่สามารถสู้ได้หรอกเนอะ ศิษย์พี่ฉูเป็นศิษย์ที่น่าภาคภูมิใจของข้า เจ้ากำลังสร้างปัญหาให้ศิษย์พี่ฉูยวนอยู่ใช่หรือไม่ นั่นน่ะสิ อีกฝ่ายแข็งแกร่งขนาดไหน เจ้าไม่เห็นเหรอ?